ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน เกือบไม่รอดที่ทางเปลี่ยว ผมเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ผมจะต้องช่วยเหลือตัวเอง โดยการแบ่งเบาภาระให้กับทางบ้าน โดยในตอนกลางคืน ผมก็จะเล่นดนตรีหารายได้พิเศษไปด้วย ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ตัวผมเองนั้นเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องที่เหนือธรรมชาติสักเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่าผมจะเคยเจอกับตัวเองมาบ้างหลายต่อหลายครั้งก็ตาม แต่ผมก็มักที่จะคิดว่า ตาฝาดบ้าง บังเอิญบ้างไปตามเรื่อง ทุกครั้ง ผมก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่ง ในคืนฤดูร้อน ที่ครั้งนี้ มันทำให้ผมเถียงไม่ออกเลยจริงๆครับ คืนนั้นเป็นคืนที่ผมไปเล่นดนตรีตามปกติเหมือนเช่นทุกๆวัน พอเสร็จจากงานเล่นดนตรีแล้ว ผมก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับหอ แต่ในคืนนั้น ผมมีนัดดื่มกับเพื่อนที่หอใหม่ที่เพื่อนมันไปเช่าอยู่ เวลาในตอนนั้นประมาณห้าทุ่มกว่าๆเมื่อเล่นดนตรีเสร็จแล้วผมก็จัดแจงเก็บอุปกรณ์เครื่องดนตรีจากที่ร้านเสร็จเรียบร้อย ผมก็โทรไปถามทางเพื่อน แล้วขี่รถไป ในระหว่างทาง ผมจะต้องผ่านเขตหน้าวัด ซึ่งเป็นป่ารก ระยะทางยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้ แล้วในเวลานั้น คือมันทั้งมืดแล้วก็เปลี่ยวมาก ไม่มีรถวิ่งเลย เสาไฟฟ้าข้างทางสักต้นก็ไม่มี ผมต้องอาศัยแค่ไฟจากหน้ารถของผมเพื่อมองทางเท่านั้น พอผมขี่มาถึงตรงหน้าวัด จู่ๆ ก็มีลมที่เย็นเยือก เหมือนพัดมาจากตู้แช่แข็ง มันพัดมาปะทะหน้าผมอย่างจัง ผมตกใจ ขนลุกวาบ จนเกือบจะคุมรถไม่อยู่ ในตอนนั้นผมคิดว่าถึงแม้ว่าจะต่อให้เป็นเขตป่า ลมมันก็ไม่น่าที่จะเย็นได้ขนาดนี้ แล้วในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงฤดูร้อนนะ และอีกอย่างหนึ่ง เสียงลมที่พัดเข้ามาในหู มันจะดังฟิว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  ซึ่งผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเลย แต่ที่ผมได้ยินอยู่ในขณะนี้ มันเป็นเสียงลมที่ผมได้ยินที่มันเข้ามาในหูของผม มันดังเหมือนกับว่า มันเป็นเสียงของคนหลายๆคน หวีดร้อง เสียงดังวูวูวู ผสมประสานกับเสียงของคน ที่ตะโกนเป็นภาษาอะไรสักอย่างหนึ่ง เสียงนั้น มันดังพร้อมๆกันหลายคน และนี่ก็เป็นครั้งแรก ที่ผมเริ่มกลัว แต่อีกในใจหนึ่งก็คิดว่า อาจจะเป็นเพราะว่าผมน่ะมาทางนี้ครั้งแรก และบวกกับบรรยากาศที่มันมืดแล้วก็วังเวง มันก็เลยทำให้ผมกลัว และหลอนไปเองมากกว่า ผมพยายามควบคุมสติ ไม่ให้ตัวเองขี่เร็วมากนัก เพราะว่าทางมันค่อนข้างจะมืด แล้วก็มีโค้งเยอะ คือถ้าเผื่อขับเร็วแล้วเกิดพลาดท่า ลงไปนอนคลุกฝุ่น มันก็จะไม่คุ้มกันเลย ผมปลุกใจตัวเองให้หายกลัว ด้วยการตะโกนออกไปว่า พวกมึงเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรกันวะ มาบ่นส้นตีนอะไรกันน่ะ กูไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไปกับพวกมึงด้วยสักหน่อยอ่ะ แต่ดูเหมือนว่าการที่ผมตัดสินใจตะโกนออกไปนั้น มันกลับทำให้ผมยิ่งกลัวยิ่งขึ้น กลัวจนมือไม้สั่น มันเป็นการกลัวแบบไม่มีเหตุผล แล้วเสียงพวกนั้น มันก็ยิ่งดังมากกว่าเดิม ผมไม่คิดอะไรแล้วในตอนนั้น ผมเปิดไฟสูงแล้วบิดเต็มที่ เพื่อที่จะหนีจากจุดนี้ไปให้เร็วที่สุด ทันใดนั้นเอง ระยะของไฟสูงที่ส่องไปข้างหน้า มันทำให้ผมเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ถนนข้างหน้าที่ผมกำลังจะไปถึงนั้น มันมีอะไรบางอย่างขวางอยู่ ผมยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งเห็นได้อย่างชัดเจน อะไรกันเนี่ย มันคือกลุ่มคนนับสิบ ยืนจังก้าเรียงแถวขวางถนนอยู่ ด้วยความเร็วที่ผมบิดมา ผมไม่สามารถจะหักหลบได้แล้ว ผมตัดสินใจเป็นไงเป็นกัน ผมพุ่งเข้าใส่กลุ่มคนผู้นั้นที่ยืนขวางทันที เชื่อไหมครับว่า ทุกอย่าง มันว่างเปล่า มันเป็นเหมือนกับภาพลวงตา ไม่มีอะไรบนถนนทั้งนั้น ผมเหลียวไปมองกระจกหลังกลับไป ผมก็ไม่เห็นมีใครเลย จนผมเริ่มเข้าเขตที่เริ่มมีเสาไฟ เสียงต่างๆที่มันอื้ออึงอยู่ในหูก็ค่อยๆหายไป แล้วไอ้ลมเย็นๆจนตัวชาก็ค่อยๆหายไป แล้วกลายเป็นลมอุ่นๆจากหน้าร้อนตามปกติ ผมมาจอดรถตรงหน้าหอของเพื่อน ซึ่งตอนนี้มันยืนรออยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนมันบอกว่ามันตกใจมาก ที่เห็นผมหน้าซีด มันบอกว่าเห็นผมมาช้า โทรหาก็โทรไม่ติด คิดว่าเป็นอะไร ระหว่างที่ดื่มกันอยู่นั้น ผมก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้มันฟัง พวกมันถึงกับเงียบไปเลย แล้วมันบอกกับผมว่า ไอ้แถวนั้นที่มึงเล่าว่าเห็นคนยืนอยู่เป็นกลุ่มขวางถนนอยู่นะ คือในสมัยก่อนนะเคยเป็นเมืองพม่าเก่า แล้วมันก็เป็นสุสานด้วยเว้ย ผมถึงกับช็อก แต่ก็เอออไปกับพวกมันด้วย ผมคิดในใจแบบว่า มิน่าล่ะ ถึงมายืนกันเต็มถนนเลย แล้วก็แถมยังพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้แปลกๆอ่ะ คืนนั้นเพื่อน มันบอกให้ผมละค้างอยู่กับมันที่นั่น เพราะว่าจะกลับก็คงจะอันตราย พอตอนเช้าตื่นขึ้นมา ผมก็ต้องกลับทางเดิม พอผมขับไปจนถึงตรงที่ที่ผมเริ่มได้ยินเสียงคนหวีดร้องตะโกนไม่เป็นภาษาเมื่อคืนนี้ ผมนี่ถึงกับขนลุกเลยครับ เพราะว่าในป่าข้างทางนั้น มีศาลพระภูมิเล็กใหญ่ สภาพดีบ้างผุพังบ้าง เรียงรายเป็นทางยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว ผมยังคิดอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยว่า ถ้าคืนนั้น ผมหักรถหลบ ผมจะมีชีวิตรอดมาถึงวันนี้ได้ไหม ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ